ปรับพฤติกรรมการใช้รถ ลดค่าฝุ่น PM 2.5 ไม่ปรับแต่งเครื่องยนต์เพิ่มเติม ไม่บรรทุกน้ำหนักเกินพิกัด ตรวจสอบสภาพรถ บำรุงรักษาเครื่องยนต์เสมอ เพื่อไม่ให้ปล่อยควันดำเกินมาตรฐานออกมา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามกำหนดเวลา หมั่นทำความสะอาดหม้อกรองอากาศ ตรวจสอบการทำงานของเครื่องยนต์เป็นประจำ ดูแลหัวฉีด เพื่อให้ฉีดน้ำมันได้เป็นฝอยละอองละเอียด ตรวจสอบและทำความสะอาดระบบน้ำมันเชื้อเพลิง ดับเครื่องยนต์ขณะจอด ไอเสียที่ปล่อยออกมาเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็ก ควรดับเครื่องยนต์เมื่อจอด ทางเดียวกันไปด้วยกัน ลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว หันมาใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะแทน หรือถ้าใครไปทางเดียวกันก็นั่งรถคันเดียวกัน